ครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับชุดการแสดงรักแท้คือแม่ของเราครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ขอ blocking
โอเค พร้อมแล้วทุกท่านฮะ ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ เรียกกำลังใจปรบมือดังๆ
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิน ฝากลูกไทยร่วมหวงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
ไอเด็กพวกนี้นี่ วันๆเอาแต่สูบบุหรี่กินเหล้า ไม่สงสารพ่อแม่สุขภาพก็ไม่ดี ฮะยังจะสูบบุหรี่กันอีก น้ำส้มคั้นจ้า น้ำส้มคั้น คั้นสดสดเย็นเย็นๆเลยนะจ๊ะ ขวดละ10 บาท สนใจไหมจ๊ะ
เมื่ออยู่ในท้องของแม่เรา แม่ทุกข์แม่เศร้า แม่เฝ้าระวังเหลือหลาย เผ็ดหวานมันเปรี้ยว แม่เคี้ยวแล้วยังต้องคาย กลัวเผ็ดจะไปทำลาย ทำร้ายสายเลือดในครรภ์ ลูกเกิดมาแล้วเหมือนแก้วใจ เลือดรินยุงไต แม่ปัดแม่ไขวแม่กัน ประแป้งจนทั่ว ด้วยกลัวตัวลูกจะคัน แม่เฝ้าเต็มคืนเต็มวัน บุญคุณนั้นแม่ไม่เคยทว
แม่แม่เราจะไปโรงเรียนสายไหมคะ ไหนแม่ดูซิแต่งตัวเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้ว อ้าวแล้วพี่บอลล่ะ พี่บอย พี่บอย เร็วๆเดี๋ยวเราไปโรงเรียนสาย จะรีบไปไหนล่ะไม่สายหรอกนะ ไปไปลูก
ย่างสู่วัยเรียน แม่เพียรหาเงินส่งให้ บางทีนั้นเงินที่ได้ จากเหงื่อใครและน้ำตาร่วง ผิดถูกชั่วดี แม่ชี้ให้รู้ทั้งปวงโตแล้วแม่ยังต้องห่วง เฝ้าห่วงลูกดังชีวี นี่คือรักแท้ของแม่เรา จะหาได้เล่า เทียบเท่าบุญคุณแม่นี้ แม่ควรพักผ่อนนั่งนั่งนอนนอนเสียที จะตอบแทนคุณที่มี อย่างพอเพียงหาเลี้ยงแม่ เอง
นี่เขาได้บุหรี่มาใหม่มาลองกัน เฮ้ยดีเลยข้ามีเหล้ามาด้วย จะดีเหรอ ดีสิ มามา เฮ้ย เอ็งพูดแบบนี้ได้ยังไง อ้าว ก็เอ็งมาว่าข้าก่อน จะทะเลาะกันทำไมเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอก แม่นั่นพี่บอลนี่ บอลลูก แม่ ปล่อยลูกฉัน ปล่อยลูกฉัน ไปไป อย่าทำลูกฉัน ปล่อยลูกฉัน อย่ามายุ่ง โอ๊ย แม่ บอลมาหาแม่ก่อน
นี่คือรักแท้ของแม่เรา จะหาได้เล่า เทียบเท่าบุญคุณแม่นี้ แม่ควรพักผ่อนนั่งนั่งนอนนอนเสียที จะตอบแทนคุณที่มี อย่างพอเพียงหาเลี้ยงแม่ เอง
แม่แม่แม่เจ็บมากไหมจ๊ะ ไม่ไม่แม่ไม่เป็นอะไร เจอพี่บอลไหม ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง แม่จะไปตามหาพี่บอลก่อน แม่ครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า และจะไม่ทำให้แม่เจ็บแบบนี้อีกแล้วครับ ขอโทษครับแม่
ว้าว จบไปแล้วนะฮะสำหรับชุดการแสดง